เป็นไดพี่น้อง DIY ชั้นวางรองเท้า พอเมื่อกี้ มันเป็นตู้ลำโพงธรรมดา ตู้ลำโพง นี่ผมเอาลำโพงออกแล้วแกะฝาข้างหน้ามันออกทั้งสองตัว แกะออกสองตัว กำลังเบิ่งว่าสิวางลายใดดี อันนี้คือวางลายนอนเป็นสองชั้น สำหรับขามันนี่ผมเอาช่องลมมา ถ้าพวกเล่นเครื่องเสียงก็สิรู้ว่าช่องลมของตู้ลำโพงหั่นแหละ มันสิไว้ช่องลมมัน ช่องลมมัน ช่องเสียงมันนั่นแหละ พอดีตอนแรกว่าสิหาไม้ซุบใส่ในนี่ แล้วก็ตะปูเกลียวยึดใส่ พอดีมันมีลิ้นตรงนี้อยู่ครับนี่ นี่พี่น้องเห็นปะ มันมีลิ้นตรงนี้โผล่ขึ้นมาอยู่รอบๆ ขันสกรูเข้าใส่กับลำโพงได้เลยครับ ขันเข้านี่ นี่ ขันเข้าใส่กับลำโพงได้เลย ก็เลยบ่ต้องเสียเวลาไปเอาหาแนวยัดใส่นี่ แข็งแรงทนทานบ่มีโยก ของทุกอย่างใส่ที่อยู่ในตัวมันเองว่าสิเป็น ขา ดอกสกรู แม้แต่ ตัวขันนี่ก็ มาจากนี่ครับ อันนี้มันสิขันอยู่นี่ตัวหนึ่งขันอยู่นี่ตัวหนึ่งตัวละสองตัว นี่พี่น้อง ตัวขันนี่ก็มาจากตัวมันเอง มีอยู่สี่ตัวพอดีเลย ตัวนี้มันสิขันอยู่ระหว่างดอกลำโพงเสียงแหลม กับระหว่าง ดอกลำโพงเสียงกลางกับช่องลมมันจะขันอยู่นี่ พอดีเลยได้ตัวละสองตัว ตัวนี้เสียมาใส่ใส่ตี ตัวนี้เสียมาใส่นี่ มาเบิ้งพี่น้อง ตัวนี้ผมเสียมาใส่ใส่เดี๋ยวเสียให้เบิ้ง เอามาใส่นี่ครับ ขันใส่นี่ นี่ ขันใส่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็สิ ใส่ฟังนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็สิ ใส่ตัวนี้ตัวหนึ่ง ใส่นี่ ตัวหนึ่ง มันก็จะเป็นสี่ห้องพอดี พอขันใส่นี่ ใส่นี่แล้วเขาก็ เอาไม้หรือเอา PVC เหลือใส่น้ำบานน่ะ มาใส่นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ตัวนี้ ใส่เข้าไปนี่ นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนี่ตัวหนึ่ง เพราะว่า เขาสิเจาะนี่เขาสิใส่จักตัวเขาสิใส่ PVC หรือว่าใส่ PVC หรือว่าใส่ไม้จักตัวเขาเจาะ ถ้าเขาสิเอา PVC มี PVC หกหุ่นนี่แหละ ประปาเขาธรรมดาเนี่ยนี่ถ้ามันมีเหลือใส่ก็ไม่ได้ใส่หลาย เจาะนี่ตัวหนึ่งเจาะกลมๆแล้วก็เจาะนี่เจาะนี่เจาะนี่ใส่ยักซี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ PVC สุบ นี่ครับ เจาะเจาะเจาะเอา PVC สุบใส่ เอา PVC สุบใส่ แล้วก็เอาวาง ไม่ต้องเอาแผ่นทึบไปได้เพราะแผ่นทึบมันต้องหาไม้อัดมาอีก เอาแค่เจาะเจาะตัวนี้ เจาะกลมๆ เอา PVC ประกอบใส่ PVC แล้วยังค่อยเอามายึด ยังค่อยมายึดใส่กับตัวนี้ พอดีแผงตัวนี้ มันมีเดือยมากับมันอยู่แล้วนี่เดือยมากับมันอยู่แล้ว เขาก็เจาะ เจาะหัวลำโพง มาร์กไว้แล้วก็เจาะ แล้วก็เลื่อยตัวนี้ซุบเข้าไป เสร็จเรียบร้อย สิ่งที่ได้หาเพิ่มก็คือ แนวที่สิมาขันนี่ ก็คืออาจสิไปหาเบิ่งท่อ PVC เหลือใช้ที่แกะออกอยู่นำบ้านน่ะ อาจสิมีอยู่ สิหาเก็บมาใส่ ถ้าบ่มีอีหลีก็อาจสิเอาไม้ไผ่ก็ได้ ฮะ เรียบร้อย แข็งแรง โอ้ย โยก <laughs> ไม่มีโยก แข็งแรง แข็งแรง
สั่นวางรองเท้า